ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครัวสาวบ้านไผ่สิพามาเฮ็ดพะโล้ค่ะ พะโล้แบบโบราณเพิ่นใส่เต้าหู้นำค่ะ นี่ค่ะเต้าหู้ เราสิทอดเต้าหู้ให้กรอบก่อนค่ะ แล้วก็สิเอามาใส่กับน้ำพะโล้ที่เราเฮ็ดไว้ค่ะ วัตถุดิบเราก็มีนี่ค่ะ ใส่ไข่นำค่ะ ไข่ก็แล้วแต่เราสิใส่พะโล้ใส่นำกัน เฮ็ดไว้กินหลายๆก็ใส่หลายๆหน่วยค่ะ เต้าหู้ขาดบ่ได้เด้อค่ะ ขาดบ่ได้คือน้ำตาล น้ำตาลปี๊บค่ะ เครื่องพะโล้ค่ะ เครื่องพะโล้รากผักชีค่ะ อีกอย่างก็ขาดบ่ได้คือซีอิ๊วค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำก็ขาดบ่ได้เด้อค่ะ มื้อนี้เราสิใส่หมูสามชั้นค่ะ หมูสามชั้นพะโล้นี่ถ้าหมูสามชั้นหมูติดมันน่ะแซ่บค่ะ ตอนแรกเราสิเคี่ยวก่อนค่ะ เคี่ยวน้ำตาล น้ำตาลปี๊บเรานี่พะโล้นี่สิแซ่บอยู่ตรงน้ำตาลปี๊บเด้อค่ะ ค่ะบัดนี้เราสิมาเคี่ยวกันค่ะ เคี่ยวพะโล้กัน นี่ค่ะ เต้าหู้เราก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะ อันนี้ครัวสาวบ้านไผ่เฮ็ดแบบหั่นธรรมดาค่ะ หั่นสี่เหลี่ยมธรรมดาค่ะ บ่หั่นแบบสามเหลี่ยม บ่ได้เฮ็ดขายค่ะ เห็นเขาเฮ็ดขายนั่นเขาหั่นแบบแบบสามเหลี่ยมแล้วค่ะ ชิ้นหนึ่งบ่แม่นสิบห้าบาทแล้วติเดี๋ยวนี้ สมัยเป็นเด็กน้อยเขาขายชิ้นละห้าบาทค่ะ เดี๋ยวนี้อิหยังก็แพงบ้านเราค่ะ หั่นแบบนี้เฮ็ดเองกินเองค่ะ ค่ะบัดนี้เราก็สิเคี่ยวน้ำตาลค่ะ แล้วก็เราสิเอาเต้าหู้เคี่ยวให้ได้แล้วทีนี้เต้าหู้เพิ่นสิอ่อนแล้วก็อมน้ำ อมน้ำอันพะโล้เราเข้าไปนี่แซ่บอีหลีค่ะเต้าหู้นี่ เอาเฉพาะเต้าหู้มาเฮ็ดก็ได้ค่ะพะโล้แล้วแต่ผู้มักค่ะ กินเต้าหู้บ่อ้วนค่ะ ค่ะน้ำตาลปี๊บเราก็เคี่ยวค่ะ เคี่ยวให้เหนียวเหนียวจั่งซี้เลยค่ะ ให้หอมค่ะ ค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆให้เพิ่นเหนียวกว่านี้ค่ะ ใส่รากผักชีใส่เครื่องพะโล้ไปพร้อมค่ะ เคี่ยวไปจั่งซี้ล่ะค่ะ นะคะเริ่มเป็นน้ำตาลเหนียวค่ะ แล้วเราสิเติมน้ำใส่ซีอิ๊วดำลงไปค่ะ นี่ค่ะ ต้องเคี่ยวให้น้ำตาลให้ได้ค่ะ ค่ะ น้ำตาลเราสิหอม เวลากินน้ำพะโล้เนี่ย รสชาติดีขนาดเลยค่ะ ถ้าเราใส่ขาดบ่ได้คือน้ำตาล น้ำตาลปี๊บค่ะ ถ้าเฮ็ดพะโล้แฮ่งแซ่บค่ะ ค่ะ เราสิเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเราสิเติมน้ำค่ะ เริ่มเหนียวแล้วค่ะ บัดนี้เราสิเติมน้ำค่ะ เหนียวคักละ นี่ค่ะพอเพิ่นได้ที่แล้วเราก็สิเติมน้ำเข้าไปจั่งซี้ค่ะรอให้น้ำตาลละลายก่อนค่ะรอให้น้ำตาลละลายบัดนี้ค่ะเราสิเติมซีอิ๊วดำลงไปค่ะแต่บางคนเขาก็สิเอาเนื้อเอาขาหมูเอาหยังลงค่ะแต่ตอนนี้รอน้ำตาลลงเราก็ใส่ซีอิ๊วเราก็เอาขาหมูหรือว่าหมูเราเตรียมไว้นะเคี่ยวค่ะค่ะมาบัดนี้เราสิเติมซีอิ๊วดำค่ะก็แล้วแต่ผู้ใดมักเด้อค่ะมักสีดำมักสีพอดีพอดีก็แล้วแต่ผู้มักค่ะเติมเราเติมนี่ค่ะนี่ค่ะสาวบ้านไผ่สิเอาสีประมาณนี้ค่ะค่ะแล้วก็สิเติมหมูลงไปแล้วค่ะบัดนี้หมูแล้วก็เต้าหู้เราก็เติมลงไปได้เลยค่ะเราสิเคี่ยวเพิ่นค่ะเคี่ยวพร้อมๆกันกับหมูเลยค่ะให้เพิ่นอมน้ำพะโล้เราค่ะเต้าหู้ค่ะพะโล้เราเคี่ยวเด้อค่ะบัดนี้เราก็อยากได้สีเข้มกว่านี้ก็ใส่สีเข้มกว่านี้ก็ใส่เด้อค่ะค่ะตอนนี้เราเคี่ยวให้เต้าหู้ได้ที่ค่ะเพราะเต้าหู้เพิ่นสิอมน้ำค่ะเราสิเติมเกลือค่ะชูรสเราค่ะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะไข่เราก็ใส่พร้อมเลยค่ะไข่เพิ่นก็สิออกมาเป็นสีตามที่เราเฮ็ดพะโล้ค่ะเพราะว่าเราบ่ใส่สีเข้มเพิ่นก็บ่เข้มค่ะใส่ดำเพิ่นก็ออกมาเข้มค่ะวันนี้ใส่สีประมาณนี้ค่ะตอนนี้จะเคี่ยวหมูเคี่ยวทุกอย่างพร้อมกันค่ะให้เน้นออกหวานจักหน่อยค่ะหอมตอนนี้หอมรากผักชีหอมเครื่องพะโล้นะคะพะโล้เต้าหู้เอาแต่เต้าหู้มาพะโล้ก็แซ่บค่ะแล้วแต่ผู้มักค่ะค่ะพะโล้เราก็เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะหน้าตาเพิ่นออกมาแบบนี้ค่ะสีไข่ก็บ่ดำหลายค่ะเต้าหู้เราก็เคี่ยวจนได้ที่ค่ะใส่ผักชีจีนนำค่ะยังหอมตอนนี้หอมเครื่องพะโล้ค่ะเต้าหู้ทอดก็อมน้ำพะโล้โอ้ยแซ่บค่ะค่ะมากินข้าวนำกันค่ะมื้อนี้ครัวสาวบ้านไผ่เฮ็ดพะโล้ค่ะพะโล้เต้าหู้แบบโบราณค่ะใส่หมูสามชั้นพร้อมค่ะมาเด้อค่ะมากินข้าวนำกันขอบคุณสำหรับผู้ใดเข้าชมคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะขอบคุณค่ะ